ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมิถุนคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนสิงห์เรียกได้ว่าพุธณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชมหาจักรราชาโชคแถมยังติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยนะครับก็ถือว่าได้ตำแหน่งที่แข็งแรงและก็เข้มแข็งจึงเรียกได้ว่านะครับชีวิตของชาวราศีมิถุนสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้แต่ก็ต้องมีจุดติอยู่นะครับเพราะว่าพุธณตอนนี้ของคุณนะครับโคจรพักองศาหรือโคจรนะครับวิปริตเดินถอยหลังเกิดขึ้นนั่นเองครับต้องบอกว่าในช่วงตั้งแต่วันที่1นะครับถึงวันที่2พุธอยู่ในเรือนของกันได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและก็มหาอุดนะครับแต่พอหลังจากวันที่2เวลา 15:33 น.นะครับพุธยกเข้าไปสู่ในเรือนของสิงห์เรียกได้ว่าตำแหน่งเริ่มอ่อนแอลง drop ลงไปกว่าเดิมแต่ก็ยังดีนะครับที่มีอุดมเกณฑ์ติดอยู่นั่นเองแล้วก็เป็นอุจจาวิราชมหาจักรและก็ราชาโชคก็ยังอยู่ฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าถึงแม้จะมีจุดที่อ่อนแอลงอ่อนด้อยลงนะครับก็ยังมีแรงขับเคลื่อนชีวิตไปได้นะครับแต่คำว่าพักองศาก็คือเอาแน่เอานอนยังไม่ได้ซึ่งนะครับจะสื่อถึงในรูปแบบของชีวิตของคุณที่รู้สึกว่าการขับเคลื่อนของคุณมันยังไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่มันยังย่ำอยู่กับที่หรือบางจุดมันก็อาจจะมีจุดขดของการถดถอยไปได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเฝ้ารอนิดนึงเพราะว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าโคจรวิปริตของดาวพุธนะครับจะสิ้นสุดลงในวันที่16กันยายนนั่นเองเพราะฉะนั้นหลังจาก16กันยายนเมื่อพุธของคุณเดินโคจรเป็นปกติทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะราบรื่นไปอย่างเต็มที่เลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะเริ่มมีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นมีเรื่องราวของการคืบหน้าเกิดขึ้นชีวิตจะมีเกณฑ์การอัปเกรดเกิดขึ้นหรือเรียกว่าได้รับการพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับชาวราศีมิถุนโดยเฉพาะหลังจากวันที่16มิถุนายนเป็นอะไรที่ลงตัวอย่างมากกันเลยทีเดียวแหละครับในช่วงเวลานั้นและนอกจากนั้นนะครับการที่ดาวพุธของคุณโคจรไปร่วมเรือนกันกับดาวอาทิตย์ดาวศุกร์นะครับก็ถือว่านะครับดาวอาทิตย์กับดาวพุธเป็นดาวคู่วิชาการกันดาวศุกร์กับดาวพุธก็ถือว่าเป็นดาวแห่งการเกื้อกูลกันก็คือเรียกว่าเป็นดาวธาตุน้ำเหมือนกันนั่นเองครับยิ่งส่งผลลัพธ์นะครับในการที่จะช่วยทำให้ชาวราศีมิถุนนะครับเกิดเรื่องราวของความสำเร็จเกิดขึ้นกลมกล่อมกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับช่วงเวลานี้ของคุณนะครับจะพูดจามีเหตุมีผลและก็น่าเชื่อถือคำพูดคำจาก็ค่อนข้างที่จะส่งผลลัพธ์ด้านบวกให้กับชาวราศีมิถุนได้ด้วยนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์นะครับโยกถึงลัคนาหรือเป็นสามแก่ลัคนาของคุณนะครับก็ถือว่านะครับรูปแบบแบบนี้ยังส่งผลเรื่องราวของการที่เรียกว่าชีวิตของคุณมีแรงขับเคลื่อนเป็นอย่างดีนะครับมีรูปแบบของไฟ เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเรือนอาทิตย์นะครับเป็นสามแก่ลักษณ์หรือได้ตำแหน่งโยกลัคนาก็ยิ่งกระตุ้นให้คุณมีแรงกายแรงไฟในการขับเคลื่อนชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะว่าอาทิตย์เองก็ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและนะครับถือว่าเรือนสิงห์ของคุณเป็นภพเรือนของสาชะช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การที่คุณจะพบปะสังคมมากขึ้นช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การที่คุณจะเดินทางได้บ่อยครั้งหรือมีเกณฑ์การที่คุณจะท่องเที่ยวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าดาวพุธของคุณเจอดาวศุกร์ดาวแห่งราคะจริตประกบคู่กันแบบนี้ก็ถือว่าช่วงเวลานี้จะมีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ด้วยนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีมิถุนถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวแหละครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมิถุนคือดาวพฤหัสนั่นเองการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนมีนแบบนี้ถือว่านะครับการงานของคุณมีจุดลงตัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวถือว่าการงานของคุณในช่วงเวลานี้มีความสำเร็จก่อตัวเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะอย่างที่บอกไปแหละครับว่าดาวประจำตัวของคุณนะครับจะเริ่มนะครับแข็งแรงแล้วนะครับหลังจากวันที่16เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่16ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นมากๆเลยทีเดียวนะครับยิ่งประกบคู่กันกับดาวอาทิตย์คู่วิชาการอีกด้วยนะครับก็ยิ่งกลมกล่อมกันเป็นอย่างดีนะครับและแถมเจอคู่ธาตุน้ำอย่างดาวศุกร์เข้ามาเป็นตัวช่วยด้วยก็ถือว่าการงานของคุณในช่วงเดือนนี้ราบรื่นกันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังนะครับถือว่ามีจุดดีๆที่คุณจะลุ้นได้เกี่ยวกับความคืบหน้าด้านการงานนั่นเองครับใครคิดจะเปลี่ยนแปลงงานใครคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เริ่มได้ในจุดๆนั้นนะครับเพราะว่าเกณฑ์การเริ่มต้นของคุณก็เริ่มเข้าที่เข้าทางณตอนนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าช่วงเวลานะครับในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีมิถุนด้านการงานของคุณก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเป็นอย่างดีนะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับนะครับดาวประจำตัวอีกดาวหนึ่งซึ่งเป็นดาวตัวแทนการเงินของชาวมิถุนด้วยก็คือดาวศุกร์นั่นเองเพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์นะครับประกบคู่กันกับดาวพุธของคุณก็ถือว่านะครับคุณจะมีจุดของการร้อนแรงในการอยากจะสร้างความสำเร็จในการอยากจะรุ่มร้อนถึงการหาเงินหารายได้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะนะครับดาวศุกร์ของคุณนะครับณตำแหน่งนี้ยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อีกด้วยเรียกว่าการเงินของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นการเงินที่ดีราบรื่นมีจุดความสำเร็จมีจุดเรื่องราวของการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการเงินไปได้ดีเลยทีเดียวแหละครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้ของชาวราศีมิถุนถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเกี่ยวกับการเงินนะครับทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะนะครับจุดของความสำเร็จของคุณนะครับหลังจากวันที่16กันยายนจะเริ่มชัดเจนขึ้นนั่นเองฉะนั้นนะครับอิทธิพลเรื่องการเงินของคุณก็เช่นเดียวกันนะครับหลังจาก16กันยาก็จะเริ่มนะครับมีจุดของความสำเร็จเข้ามาในชีวิตที่เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตำแหน่งที่ติดอุดมเกณฑ์ของดาวศุกร์แบบนี้ก็ถือว่าให้คุณกับชะตาอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนั่นเองครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าการเงินของคุณอาจจะ drop ลงได้หลังจากวันที่27กันยาเพราะในวันนั้นนะครับในเวลา 3:26 น.
ดาวศุกร์ของคุณจะยกออกจากเรือนสิงห์เข้าไปสู่ในเรือนกันนะครับถึงแม้ว่าเรือนกันนะครับยังเป็นเรือนที่เป็นเรือนของพุธซึ่งเป็นเรือนคู่ธาตุกับดาวศุกร์ก็ตามแต่ว่าอิทธิพลที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนกันติดตำแหน่งเป็นนิจหรือตำแหน่งที่เรียกว่าต่ำต้อยอ่อนแอด้อยค่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินอาจจะมีจุดของการที่เรียกว่าได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่หรืออุปสรรคปัญหาต่างๆอาจจะเข้ามาริดรอนให้การเงินของคุณติดขัดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นติดนิดนึงนะครับหลังจากวันที่ 27 กันยายนเป็นต้นไปครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีมิถุนคือดาวพฤหัสนะครับฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่หน้าเรือนมีนแบบนี้ก็ถือว่านะครับเรื่องความรักของคุณมีจุดที่ลงตัวใครที่มีคู่อยู่แล้วถือว่าคู่รักของคุณจะมีเกณฑ์การที่จะได้สัมพันธ์กันกับเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือธุรกิจที่จะสามารถทำร่วมกันได้นะครับฉะนั้นใครที่มีโปรเจกต์นะครับที่อยากจะทำร่วมกับแฟนก็ถือว่ามีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จตั้งหลักตั้งตัวได้ในเชิงธุรกิจที่ทำร่วมกันกับคู่ครองนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะครับในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเช่นเดียวกันนะครับคนโสดจะมีโอกาสนะครับที่ได้ปลดล็อกนะครับจากการที่ได้เจอคู่จากงานของคุณเกิดขึ้นได้เป็นตัวเชื่อมโยงกันระหว่างคุณกับในเรื่องของงานนะครับทำให้คุณได้พบเจอกับคู่ครองของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าในเดือนนี้เกี่ยวกับความรักของคุณก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะหลังจากครึ่งเดือนหลังนะครับเมื่อดวงชะตาของคุณเปิดหรือเรียกว่าดาวพุธของคุณโคจรนะครับแบบไม่พักองศาแล้วช่วงเวลานั้นเสน่ห์ของคุณก็จะมาเต็มฉะนั้นในการดึงดูดเพศตรงข้ามหรือดึงดูดความรักของคุณก็จะเข้ามาง่ายเลยทีเดียวครับในช่วงเวลาตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังคือ 16 กันยายนเป็นต้นไปก็มีโอกาสที่ชาวราศีมิถุนจะสละโสดกับเขาได้ในช่วงเวลานั้นนะครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนประจำเดือนกันยายนนะครับต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับเกี่ยวกับในเรื่องการเงินของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังก็จะมีจุดของการลงตัวเป็นอย่างดีเรื่องการงานก็จะมีโอกาสที่จะได้งานที่นะครับประสบความสำเร็จมีจุดของการลงตัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวใครคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้ก็ถือว่าจะมีเกณฑ์การสุขการสมหวังเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างที่บอก 16 กันยาเป็นต้นไปเมื่อดาวฤกษ์พักองศาโคจรวิปริตช่วงเวลานั้นนะครับในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณก็จะราบรื่นแล้วนั่นเองเกี่ยวกับการงานส่วนในเรื่องของความรักนะครับก็มีจุดลงตัวนะครับใครที่จะมีความรักกันกับคู่ครองและคิดจะทำงานร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันลุยได้เลยเพราะมีความสำเร็จที่คุณจะสามารถลงหลักปักฐานกับแฟนนะครับหรือคู่ครองคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับการงานตามมานั่นเองครับฉะนั้นต้องบอกว่าในเดือนนี้หรือในเดือนกันยายนของชาวราศีมิถุนก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีถือว่าเป็นเดือนที่ลงตัวถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้รับอะไรที่จะต้องเติบโตขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะหลังจาก 16 กันยายนเป็นต้นไปชีวิตของคุณจะมีเกณฑ์การอัปเกรดขึ้นดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ